สวัสดีค่ะพี่น้อง กินข้าวค่ะพี่น้องค่ะ ผัดปลาดุกแจ่วผัก ยำปลากระป๋องเด้อจ้ะ ข้าวเหนียวตุ้ย
เราผิดบ่ ฮะ
ข้าวเหนียวตุ้ยจ้ะ
ปลานิล
ปลานิลก็ได้
เออ ปลานิลปลานิลเนื้อปลาดุกที่แรก
แม่หนิงกินข้าวเหนียว อืม ปลานิลสั้นดอก
อืม
ปลายังกระลงทองคือกัน อืม เรา อยากครับ แขวดียำผักบุ้ง แดดดีครับ เมื่อบ้านหากระป๋อมก้อย
แต่หมกม่วงหน่อย
อืม
ม่วงหน่อยอยู่หน้าพี่โตว่ะ
สิจับครับ พอแต่สมัย สิบกว่าปี ขึ้นบังหอดเสาร์อาทิตย์ ปั่นจักรยาน พากันเลาะ หาเนี่ยหากระป๋อม อันนี้ก็สิมีหมูอยู่ ในตอง น้องนัดใหญ่เป็นบ่าวแล้ว หาน้องหาหยังกะ พอได้กิน จักหน่อยเห็ดก็ออก เมษาพฤษภา
เอาว่าไปเก็บผักหวานในหลายครับ
นี่ก่อนนะ
ที่หน้าปะ
แม่ติดโทรมา
ก็เมื่อขึ้นมา
อืม ไปบ้านเขาจะบ่ได้กินอยู่วะ
ซุ่มตัดอ้อยเขาไปนอนอยู่นั่น เลยไปเก็บเอาอย่างเขากินมาก่อน
ไอ้ที่เมาอ่ะ
หืม
ไอ้เมา
อืม
นอนอยู่เถียงอ่ะอืม กล้าเก็บหรือเปล่า
น้อยมันมีกล้า
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินผักให้หมด สบาย ขอบคุณ แหนมสบู่ครีม เบอร์โทรใต้คลิปคือก่อน อยากได้ก็สั่งค่ะ น้ำไม่น้อยออกไปฮะ เริ่มแล้วเนาะ
ไฟไหม้ป่าของมัน
เป็นน้ำเจ้าลงนั่น ในเฟซออกอยู่ ทุบเป๊ะๆจังนะ แกงให้น้ำยานัง กินเหมือนกัน หิวข้าวแห้งบ่ พักกันมาแต่ใส่
ไปเก็บผัก
ได้จากหลัว
จักว่าจะหวานนะอืม
ไปโรงแรม
อืม
งามบ่
ไม่ค่อยงามหรอกไม่ค่อยไปดูแล เริ่มปีคายอย่างเงี้ย
มันไปที่แรกคือว่า
มันบ่ได้เงินเนาะ สองงวดหรอสามงวดนี่หรอไม่ได้จ่ายอยู่
คือขายหลายเที่ยวหรอก
ผ่านตัวทีเนี่ย
ฮะ
หืม
ขายหลายเที่ยวหรอก
ขายแล้วไม่ใจว่าสิจ่ายนะมันจ้างจ่ายมาอยู่ เศร้าเสร็จแล้ว
คุยเจ้าพี่น้อง
หมดหนึ่งวันสุดท้าย
ไม่ไผไปปลูกแล้วเจ้า
อืม
เจ้าก็สิบ่ไล่ให้อยู่บ่
อ่ะ
ไล่คือเก่าอ่ะ
งานมันหลาย งานหลายแนว ไม่มีเวลาไปเบิ่ง ก็ลองนั่งถ่าตัดผมออกมากินข้าวก่อนบอกมา
แกสิฟ้าวกลับจ้ะ
อืม อืม
ฟ้าวกลับจ้ะ
จ้ะ
บาแกก็บินเนาะ ความสุข ต่างคนต่างไป อืม งามครับ ผักเสริมแต่ละแนว
อย่าง
นี่หนึ่งปลูกไว้ เมื่อบ้านก็ เอาไว้นี่ละ จะต้นไม้ต้นนี้ไป ผักเสริมแล้วว่าสะระแหน่ ตกใจไก่ มาอยู่นี่เนาะ
เอาผักเทลงให้โอ้ย
แดนใจบ่น่ะ
อืม
ก็บ่ได้อดอยากเลย เล็กน้อยทหาร
มันบ่กินข้าวสุกนะ
ติ
อืม
กินยังอ่ะ
กินใบไม้ใบอะไรไปทั้งหมด
หัวอาหารบ่มีจ้ะ
อืม
อยากด้วยกันเนาะ ปลาส่วนปลา ปลากระป๋องปลากระป๋อง ไม่ต้องมาคั่วเนาะ เปิดฟังก็ได้กิน
สุพรรณบอกว่า สี่สิบบาทนะสั่น ยังล่ะสั่นเนาะลองบินไว้เนี่ย ยายบอกไว้ก่อนนะ
อืม
บัดยามเคลียร์แล้วจะสิมันสิงง
ให้หนูจ่ายบ่
ฮะ
ให้หนูจ่ายบ่ฮะ เดี๋ยวเที่ยวกับพวกก็ได้สี่สิบบาท
อืม
<coughs> ปลากระป๋องเส้น เส้นสหกรณ์ สหกรณ์และสหกรณ์
อาการ
แม่ไข่มดแดง หากระป๋อมหาแง่ก้อย เมื่อบ้าน แง่มดแดงเนี่ย ลงคลิปได้อยู่ การไปหาแง่กับกระป๋อมเนี่ย เจ้าสิฟอด มันบอก คือเก่า
นกกับแม่
มีผู้ไปประกันเสีย นอนอยู่ฮ่องกง <laughs> ขอบคุณเด้อพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชม ขอบคุณที่ให้ กำลังใจด้วยดีเสมอมาพี่น้องค่ะ ลาพี่และน้องพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ